สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเข้ามาชม แปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับอำเภอไทยเจริญนะครับ ผมพื้นที่ตรงนี้ 9 ไร่นะครับ เป็นแปลงเส้นก๋วยเตี๋ยวยาวๆนะครับ อย่างที่เห็นครับมีเกาะกลางนะครับ สวยงามไฮไลท์ก็คือเกาะนะครับ เดี๋ยวมีภาพให้ชมกัน ตรงนี้คือเกาะนะครับ ชัดๆ แล้วก็มีเกาะอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นป่าธรรมชาติ เขาเรียกว่าบ่อทรงกล้ามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อกับเราได้เลยนะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ แปลงนี้ใช้เวลาขุดอยู่ที่ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ 9 ไร่ใช้เวลา 2 อาทิตย์นะครับ เก็บหน้าดินเรียบร้อยนะครับ เก็บเรียบร้อยแล้วก็สวยงามแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับกับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับรับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับมีผลงานมากกว่า 200 แปลงนะครับเข้ามาดูที่เพจแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ เฉลิมสิริทรัพย์นะครับชื่อเดียวนะครับ มีทุกอย่างนะครับครบจบที่เดียวครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์ครับขอบคุณมากครับ